สวัสดีคุณผู้ชมชาว UCELEB คุณคือซุปตาทุกท่าน ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการที่จะพาไปอัปเดตแวดวง CELEB คนดังกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวสำหรับเทปนี้ไปกันที่จังหวัดปัตตานีสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี Present Pattani Music Festival 2023 ดนตรีวิถีถิ่น กลิ่นอายมลายู หนึ่งเดียวของเทศกาลดนตรีที่นำความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมมารวมกันสำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ การประกวดอานาซีดไดไวอาเซียนไดไวไทยแลนด์ไดไวคิส การประกวดวงดนตรีเยาวชน Pattani Music Contest การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ การประกวด Teen Dancersize ประกวดการทำกาแฟ ประกวดรถสกูตเตอร์คลาสสิก และพบกับศิลปินชื่อดัง วงทีที วงฟินิก อาลิฟ อดีตนักร้องนำวงพาราต้า อูพันทาง สมชายนินศรี เอมมาเดอะโกลเด้นซอง การออกร้านจำหน่ายสินค้า อาหาร อาภรณ์วินเทจ ชมรมกาแฟปัตตานี ชมรมรถสกูตเตอร์คลาสสิกปัตตานี และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-27 มิถุนายน 2566 ณ บริเวณสวนเจ้าทะเล ตำบลรูสะมิแล อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีค่ะ
ในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เอาคอนเซปต์สั้นๆง่ายๆเลยก็คือการจัดให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดปัตตานีรวมทั้งพี่น้องจังหวัดข้างเคียงหรือชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยได้มาดื่มด่ำกับความสุขและก็มาสัมผัสบรรยากาศที่ดีงามของจังหวัดปัตตานีครับจังหวัดปัตตานีเนี่ยถ้าเรามองในภาพทั่วๆไปหรือฟังจากข่าวเนี่ยทุกคนมักจะมีความรู้สึกถึงในเรื่องของความไม่สงบแต่ถ้าท่านได้มาอยู่มาสัมผัสมาใช้ชีวิตกับเราเอาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงวันสองวันเนี่ยแล้วก็ไปดื่มด่ำบรรยากาศตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือแม้กระทั่งแม่เหล็กสำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดช้างให้ คือไปกราบสักการะหลวงพ่อทวดหรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับแล้วก็ในที่เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของเราก็มัสยิดกลางปัตตานีตรงนี้เป็น3ที่ที่ส่วนใหญ่ชาวไทยหรือชาวต่างประเทศมาก็จะไปเยี่ยมเยือนแล้วก็ไปชมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญนอกเหนือไปจากนี้วิถีชีวิตหรืออัตลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีถ้าได้สัมผัสอย่างที่ผมเรียนแล้วครับเป็นชีวิตที่เป็นธรรมชาตินะครับและก็เรียบง่ายและก็มีความเป็นกันเองสำหรับทุกคนที่มาที่นี่พวกเราไม่ได้มีความน่ากลัวแต่อย่างใดแต่ถ้าท่านได้มาสัมผัสผมยืนยันครับผมอยู่ที่นี่มาเป็นปีที่3ยังไม่คิดที่จะไปที่ไหนนะครับเพราะมีความรักและก็มีความประทับใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ปัตตานีและนอกจากนี้ในเรื่องของการจัดงานต่างๆก็เช่นเดียวกันพี่น้องประชาชนในจังหวัดปัตตานีเนี่ยล้วนแล้วแต่ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดหรือทุกฝ่ายแหละครับในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องที่อยากจะสื่อไปยัง ผู้ฟังอยู่ในขณะนี้ทุกท่านนะครับว่าปัตตานียินดีต้อนรับท่านครับ
สำหรับกิจกรรมในการจัดงานของจังหวัดปัตตานีครั้งนี้นะครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าพาติมะสลียามูและก็ท่านบริหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3ท่านนะครับก็ได้มีนโยบายที่ต้องการจะให้ คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรานะครับซึ่งเราก็มีการจัดอีเวนต์ตลอดระยะเวลาทั้ง 12 เดือนที่เรามีอยู่เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะจัดกัน 2 เดือนครั้ง 2 เดือนครั้งนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ 16 ถึง 27 นะครับเราจัดกิจกรรมทั้งมหกรรมของดีเมืองปัตตานีและก็ในส่วนของ Pattani Music Festival นะครับ 2023 ดนตรีวิถีถิ่นกลิ่นอายมลายูซึ่งเวทีของ Music Festival เนี่ยเป็นเวทีที่เปิดกว้างให้กับทุกเครือข่ายนะครับ stakeholder ต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับจะเห็นว่ากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 27 นั้นเป็นกิจกรรมที่ล้วนแล้วแต่มาจากภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารชมรมกาแฟนะครับชมรมอาณาชีพจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงกลุ่มน้องๆเยาวชนที่ต้องการใช้เวทีเพื่อการแสดงออกนะครับนี่คือเวทีของ Music Festival ที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนได้มาร่วมใช้ร่วมทำกิจกรรมเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าปัตตานีนั้นมีดีมีความพร้อมและก็เป็นจังหวัดที่คิดว่าถ้านักท่องเที่ยวนะได้แวะมาเยี่ยมชมแล้วคุ้มค่าต่อเม็ดเงินที่จะจ่ายออกไปอย่างแน่นอนครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ ซึ่งถือว่าที่นี่เป็นการจัดงานครั้งแรกของสวนเจ้าทะเลนะครับ แต่เดิมเราจัดที่ สนามกีฬาอบจ. ซึ่งตรงนั้นก็ค่อนข้างจะแออัดและก็กระทบกับเรื่องของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะการสัญจรไปมา แต่ตรงนี้เนี่ยสะดวกสบายในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการจอดรถจอดราการมาที่งาน แล้วก็พื้นที่ที่กว้างขวาง เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยพี่น้องประชาชนสามารถจะหลบมุมไปยังที่ที่สงบได้ หรือถ้าต้องการความอึกทึกก็หน้าเวที festival เลยนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งจะมีการแสดง และนอกเหนือไปจากนั้นเวทีกลางของจังหวัดเองก็จะมีศิลปิน สลับกันมาในแต่ละวันนะครับ มาให้ความสุขกับพี่น้องประชาชน และในขณะเดียวกันครับ งานศิลปวัฒนธรรมหรืองานกาชาดของเราถ้าพูดถึงงานกาชาดก็คงไม่พ้นว่าจะต้องมีการตักนาวากาชาด
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ของรางวัลก็มีเยอะแยะมากมายครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ได้มาร่วมท่องเที่ยวมาลองดูซิว่าอัตลักษณ์ของจังหวัดปัตตานีที่ผมพูดถึงเนี่ยมีความดีมีความโดดเด่นอย่างไรครับ
สำหรับรายการ You CELEB เทปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Are we alone? 'Cause I need something to believe.